ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีธนูดาวเจ้าเรือนของท่านโคจรไปอยู่ในเรือนการเงิน นะครับอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินเช่นกันอยู่กับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของท่านนั่นแหละ ยังรวมไปถึงดาวพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรอยู่เรือนการเงินดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนศุภะก็ไปโคจรอยู่เรือนการเงิน อธิบายมันถ้ายืดยาวเนี่ยจะบอกว่าแม่งดาวตั้ง5ดวงไปโคจรอยู่เรือนการเงินของชาวลัคนาธนู การเงินจะคล่องตัวอย่างมากมีรายได้เข้ามาหลายทางอะไรที่ตั้งใจอะไรที่คิดไว้มีโอกาสที่จะสำเร็จผลแล้วก็จะสำเร็จดังที่คุณตั้งใจไว้ในเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องบอกกันให้ชัดๆแบบนี้ครับว่าดาวที่ส่งผลในลักษณะนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด อะไรที่เคยดิวไว้ก่อนหน้านี้อาจจะเป็น1อาทิตย์ที่ผ่านมา2อาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วยังไม่ได้สรุปนะครับก็มีโอกาสที่จะมาสรุปได้ในช่วงตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนู นะครับดาวราหูเนี่ยมันย้ายมาตั้งนานแล้วนะครับอยู่ในภพที่6ที่ผมเคยพูดว่าได้ตำแหน่งเป็นขันธพล และดาวราหูนี้ก็นะครับทำมุมที่เรียกว่าตีโกนกับดาวเสาร์ด้วยนะครับเป็นคู่มิตรใหญ่ เผลอๆจะมีโปรเจกต์หรือได้อะไรมาแบบฟลุกๆครับแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจเลยถ้าใครหยิบยื่นอะไรให้สิ่งที่ดีให้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยในช่วงจังหวะตรงนี้เพราะดวงมันเอื้อที่คุณจะได้อะไรแบบฟลุกๆอยู่แล้ว นี่ยังรวมความไปถึงเรื่องของลาภลอยต่างๆด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแต่ก็บอกก่อนนะครับที่ผมพูดเนี่ยคือ โครงสร้างของดาวมันเอื้อให้คุณนั้นได้รับโชคดีต่างๆนะครับที่มาจากงานแล้วก็มันจะเกี่ยวข้องเรื่องของอินคัมและเรื่องของการเงินแต่รายจ่ายของชาวธนูก็เยอะเช่นกันครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้เป็นรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางต่างๆแต่ถ้าเกิดดูแล้วภาพรวมๆแล้วถือว่ารายรับนั้นเยอะกว่าอย่างมากมายทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาธนูนะครับในสัปดาห์นี้ดาวศุกร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดาวศุกร์เป็นตัวแทนของการเงินและความรักส่วนดาวเจ้าเรือนความรักจริงๆนั้นคือดาวพุธได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามนำโชคดีในเรื่องของการเงินการทองมาให้ส่วนศุกร์ที่มันอยู่กับเสาตรงนี้นั้นก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีธนูว่าคนที่ยังโสดช่วงนี้ใครมาชอบคุณดูให้รอบคอบนิดนึงครับว่าเขามีเจ้าของอยู่หรือเปล่ากลัวเหลือเกินที่ชาวลัคนาธนูจะไปเจอคนที่มีเจ้าของเข้าหรือบางทีเขาอยากจะคบกับคุณแล้วเขาก็ไม่บอกคุณว่าเขามีเจ้าของอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูเพศชายหรือชาวลัคนาราศีธนูเพศหญิงช่วงนี้เสน่ห์แรงแต่คำว่าเสน่ห์แรงคำนิยามของซินแสหมิงตรงนี้คือเสน่ห์ในการติดต่อพบปะผู้คนเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่ก็ไม่แปลกที่ในช่วงนี้จะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วอยากจะมาชอบอยากจะมาเกี่ยวพันกับชาวลัคนาราศี ธนูนี่ยังรวมความไปถึงพ่อม่ายแม่ม่ายต่างๆนะครับที่จะมาถูกใจชาวลัคนาราศีธนูในช่วงจังหวะตรงนี้ก็ดูกันให้ดีๆก็แล้วกันครับขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุข ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล